ซื้อน้ำอบ
นำน้ำอบน้ำหอมมาถวาย
มาถวายพระอาจารย์ชวลิตเพื่อทำน้ำหอม
นะครับหรือว่าให้คณะกรรมการได้
ให้คนได้ส่งหลวงปู่วัดบึงบ้านเสียว
เฮ็ดน้ำอบน้ำหอมสงหลวงปู่ใหญ่เฮานะครับลูกหลานผู้ใดมาบ่มีน้ำอบน้ำหอมก็มาเอาที่นี่ก็ได้นะครับ
ครับ มาดูกันนะครับ
เออมาเอา
ว่า
คณะกรรมการจัดให้นะครับ ครับเพื่อนสอยดาวนะครับเพื่อนเพื่อนเด้อนะครับที่เขาที่น้ำแล้ว
นะครับ วันนี้ หลวงปู่วัดบึงอยู่ข้างใน
มา เออมาทำบุญนะครับมาส่งน้ำปู่ใหญ่เฮา
ครับแล้วก็ทำเนี่ยครับ
มาส่งน้ำหลวงปู่แล้วก็สอยดาวนะครับเลยของไม่มือเยอะนะครับของใหญ่ๆหลายครับ
น้ำหอม ให้กับคนได้มาส่งหลวงปู่วัดบึงนี้นะครับเดี๋ยวจะไปถวายพระอาจารย์ชวลิต
พี่น้องเขาก็ทยอยมาสอยดาวนะครับของ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเท
เสียงคิวนะครับ ของใหญ่ ของโตโต้ นะครับ
มิ
ของโตโต้ใหญ่
สวาคาโตภควตาธัมโม
ของสี่ เรืออีกหลายนะครับเพราะว่าสอยดาวบ่ได้รับประมูลสินค้านะครับ
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
บางคนสินค้านะครับ เพราะว่าจะเป็น
สังฆังนามามิ
กระติกน้ำนะครับกระติกน้ำร้อนกระติกน้ำเย็นนะครับซื้อมาเย็นนิดๆนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พัดลมแอร์นะครับ เตารี ดนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หม้อหุงข้าวนะครับ ยังเหลืออีกหลายครับเหลืออีกหลายเอาเอา
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน
พี่น้องได้จาก ตลาดพี่น้องได้รับทุกการสอยนะครับ
สุขโตโรกะวิทูมนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
ผู้ใดบ่มีก็ได้ของ ใหญ่เด้อ เออ
สวาคาโตภะคะวตาธัมโม
ลอตเตอรี่มีแล้วนะครับลอตเตอรี่บ่เห็น
สันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เออที่สวยไว้ก็ได้เป็นล้าน เอา ยี่สิบ ยี่สิบบาทหัวท่อนนะครับ
โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยี่สิบบาท เป็นราคานะครับสินค้าราคาสองร้อยสามร้อยห้าร้อยนะครับ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
แล้วแต่พี่น้องนะครับ ราคาสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทตาม
ยาทิทังจตาริปริสายุคานิอันธปริสปุครา
คณะกรรมการได้
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโย
กำหนดไว้นะครับ สอยดาวลูก สอยดาว
อานุตตรัง
ยี่สิบบาทสอยดาวยี่สิบบาทลูก
ยะเกตังโลกัสส ติ ภาวันตุสาปมังคารังรักขันตุสามเทวตาสามปพุทธานุภาเวนะสดาสติภวันตุเต
ครับ
ภาวันตุสาปมังคารังรักขันตุสามเทวตา
มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ มาก่อนนั่งหน้ามาช้าอยู่แถวครับ
สามพระธัมมานุภาเวนะสดาสติภวันตุเต
เออ มาที่หลังได้คิวก่อนนะครับมาก่อนเพิ่น
ภาวันตุสาปมังคารังรักขันตุสามเทวตา
เออแต่ว่าของใหญ่เพิ่นเอาเบิดแล้วนะครับ
สามพระสัง ฆา
พี่น้อง
นุภาเว
สอยนะครับตาดวงเด้อนะครับกรรมการ
นะ สดาสติ
เป็นผู้เช็คคณะกรรมการเพราะว่าอาจารย์เพิ่นที่เดียวกัน
ภวันตุเตสาธุ
เออ
วันครอบครัวนี้ขอให้ข้าพเจ้าขอครอบครัวมีความสุขแล้วก็
หอยงา ไผ่เข้าไปแล้ว ครับ
แคล้วคลาดปลอด
จับขุม
ภัยอุบัติเหตุภัยทั้งปวงด้วยเถิดสาธุสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีชัยทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จด้วยเถิดด้วยหลักของพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
กรรมการเหลือแต่อาจารย์ กรรมการมาก่อน ครับ เป็นผู้พับไปอาจารย์โอ้ มาได้บ่พี่น้องเลยเอ้าแต่พี่น้องเขาได้กรรมการบ่ได้บ่เป็นหยังครับเออกรรมการเสียสละ
พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกองค์ด้วยเถิดแล้วก็ขอพรหลวงปู่วัดบึงข้าพเจ้าทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จด้วยเถิดสาธุ
นะครับเลี้ยงพี่น้องได้ลูกหลานได้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์ นะครับเออถ้าหมดแล้ว โอ้ย ว่าจะได้ ติดตั้งแล้วนะครับ
คน
เตรียมการ
คนเลาะครับถวายพระอาจารย์
พี่น้องได้ สนุกสนานแล้ว
ชาวลิตกับวัดบึงให้เพื่อนได้
มีความสวยงามนะครับ
ในบ้านมา ทรงงามหลวงปู่วัดบึงสาธุครับสาธุ
ครับเดี๋ยวแรก
ครับเรียน น้ำอบกับเกาใส่ โอ่งครับนะครับก็ได้กับมาส่งน้ำก็จะได้หอมนะครับหลวงปู่เพิ่นก็จะได้ ครับให้โชคให้ลาภเรานะครับ ใส่น้ำอบอย่างดี ครับ นี่ครับหอมนะครับ นี่ครับขวดนี่ก็เต็มโอ่งนี่ก็หอมบักใหญ่กันละครับ นะครับสาธุน้ำบุญน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องปองไป นี่ครับเรือซองขวดนี่ก็ใส่โอ่งนี่เลย มาขอพรหลวงปู่วัดบึง นะครับปีใหม่นี้ก็ขอ ทุกท่าน เที่ยวให้สนุกเดินทางให้ปลอดภัยวันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นวันครอบครัวของทุกๆคนทั่วประเทศไทยก็ขอให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เที่ยวให้สนุกทำกิจกรรมในครอบครัวรักกันให้มากๆสถาบันครอบครัวเราจะได้แข็งแรงสุขสันต์วันครอบครัวครับ เกิดของตัวเองก็ได้มา ถวายน้ำอบทำน้ำอบให้กับคนได้มาส่งวันนี้ก็เข้ามาทำบุญกับหลวงปู่วัดบึงบ้านเสียว ทำบุญกับหลวงปู่วัดบึงบ้านเสียวนะครับ ก็ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง นะครับพระท่านเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง เป็นพระในสมัยธราวดี คือเมื่อพันกว่าปีที่แล้วนะครับ ถ้าตรงกับยุคก็ในยุคของเอ่อ เมืองหริบุญชัย ลำพูน